ในหน้าประวัติศาสตร์สยาม มีอยู่ยุคสมัยหนึ่งที่แผ่นดินถูกปกครองด้วยสองกษัตริย์ในเวลาเดียวกัน นั่นคือรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงนำสยามสู่ความทันสมัยและปกครองวังหลวง และพระอนุชาของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงได้รับพระเกียรติยศเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดิน และปกครองวังหน้าหรือพระบวรราชวัง วังหน้าในยามนั้นมิใช่เพียงที่ประทับของวังอุปราช หากแต่เป็นราชสำนักที่สองที่มีทั้งกองทัพ ขุนนาง และอำนาจบารมีเป็นของตนเองอย่างสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่เข้มแข็งและทันสมัยอย่างยิ่ง ทรงแตกฉานในภาษาอังกฤษ และสนพระทัยในวิทยาการตะวันตก โดยเฉพาะการทหาร การต่อเรือรบ และการฝึกกองทัพแบบยุโรป และในบรรดาพระสนมชายาของพระองค์นั้น ผู้ที่เป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่ง คือเจ้าจอมมารดากลีบ ท่านเป็นธิดาของพระยาราชวังสรรค์บัว ขุนนางคนสำคัญ และเป็นพระมารดาของพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศ พระราชโอรสองค์โต ผู้ซึ่งต่อมาจะได้ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ วังหน้าองค์สุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยสถานะอันสูงส่งนี้ เจ้าจอมมารดากลีบจึงเป็นผู้มีอำนาจและบารมีอย่างยิ่งในราชสำนักฝ่ายในของวังหน้า ทุกอย่างในวังหน้าดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและเปี่ยมด้วยพระเกียรติยศ แต่ในเงามืดของกำแพงวังที่สวยงามนั้น ที่ซึ่งเต็มไปด้วยสตรีฝ่ายในนับร้อย ความริษยาและความปรารถนาในอำนาจก็กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน และมันกำลังจะนำไปสู่คดีความที่อื้อฉาวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ราชสำนักสยาม คดีที่เกี่ยวข้องกับมนต์ดำและเสน่ห์ยาแฝด ในยุคสมัยนั้น เมื่อเกิดคดีความที่เกี่ยวข้องกับคุณไสย ศาลทั่วไปมิได้มีอำนาจในการตัดสิน แต่คดีจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานพิเศษ ที่ทำหน้าที่เป็นศาลไสยเวทแห่งราชสำนักโดยตรง นั่นคือ กรมแพทยาหน้า และกรมแพทยาหลัง หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า หมอศาลา ตามพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือน ตุลาการในกรมเหล่านี้มิใช่เพียงนักกฎหมาย หากแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ควบตำแหน่งทั้งนายแพทย์และผู้มีวิชาอาคม พวกเขาคือผู้ที่เข้าใจทั้งเรื่องโรคภัยทางกาย และโรคภัยที่เกิดจากอำนาจลี้ลับ มีอำนาจว่าความและพิพากษาคดีที่เกี่ยวกับผี ไสยเวท และเสน่ห์ยาแฝดโดยเฉพาะ เมื่อข่าวลือเรื่องเสน่ห์ยาแฝดในวังหน้าหนาหูขึ้น และมีผู้ไม่ประสงค์ดีนำความขึ้นกราบทูล พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าจึงทรงมีพระราชโองการให้เริ่มการชำระคดี ข้าราชการฝ่ายในที่ได้รับมอบหมายได้เริ่มการสืบสวนอย่างเงียบเชียบแต่เข้มข้น การตรวจค้นเริ่มขึ้นณตำหนักของเจ้าจอมมารดากลีบ และบรรดานางข้าหลวงคนสนิท และในที่สุด ภายใต้เตียงบรรทม พวกเขาก็ได้พบกับของกลาง วัตถุต้องสงสัยที่ยืนยันข้อกล่าวหาทั้งหมด บันทึกกล่าวว่า มีการค้นพบทั้งน้ำมันพรายในขวดแก้วเล็กๆ เครื่องรางที่ทำจากวัตถุอาถรรพ์ และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือหุ่นขี้ผึ้งรูปชายหญิงที่ถูกพันไว้ด้วยสายสิญจน์และเส้นผม หลักฐานมัดตัวได้ปรากฏขึ้นแล้ว เมื่อหลักฐานการกระทำคุณไสยถูกนำขึ้นทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงมีพระราชวินิจฉัยในทันที พงศาวดารได้บันทึกพระราชดำรัสของพระองค์ไว้ว่า ของพวกนี้อย่าให้ปรากฏในวังอีก เป็นพระราชโองการสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยพระราชอำนาจอันเด็ดขาด และทรงมีรับสั่งให้นำคดีนี้เข้าสู่กระบวนการชำระความตามระเบียบฝ่ายในอย่างเป็นทางการ บัดนี้คดีได้ถูกส่งมาถึงมือของกรมแพทยาหน้าโดยสมบูรณ์ การไต่สวนเริ่มขึ้น ณ ศาลาหมอ หรือที่ทำงานของกรมแพทยา เจ้าจอมมารดากลีบ สตรีผู้เคยอยู่ในจุดสูงสุดของอำนาจในวังหน้า บัดนี้ต้องมานั่งอยู่ในฐานะจำเลย เบื้องหน้าของท่านคือคณะตุลาการ ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้ากรมแพทยา เช่น พระศรีมโหสถ และขุนนางผู้เชี่ยวชาญ วัตถุอาถรรพ์ที่ค้นพบได้ถูกนำมาวางไว้เป็นของกลาง หมอหลวงผู้เชี่ยวชาญแห่งกรมแพทยาได้เข้าตรวจสอบวัตถุเหล่านั้นทีละชิ้น พวกเขาให้การยืนยันว่า นี่คือเครื่องรางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีเสน่ห์ยาแฝดตามตำราไสยเวทโบราณจริง ข้าราชการฝ่ายในผู้ตรวจค้นได้ให้การถึงสถานที่ที่พบของกลาง ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในที่ลับตาในตำหนัก เมื่อถึงคราวที่เจ้าจอมมารดากลีบต้องให้การ ท่านได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ท่านยืนกรานว่าท่านถูกใส่ร้ายโดยกลุ่มนางในที่อิจฉาริษยาในยศศักดิ์ของท่าน แต่ไร้ซึ่งพยานบุคคล และมีวัตถุอาถรรพ์มัดตัวคำให้การของท่านจึงดูอ่อนน้ำหนัก บัดนี้ชะตากรรมของท่านขึ้นอยู่กับการตัดสินชี้ขาดของศาลไสยเวทแห่งสยามแต่เพียงผู้เดียว การไต่สวนในศาลกรมพระยามีลักษณะที่แตกต่างจากศาลอื่นใดในแผ่นดิน ที่นี่การพิสูจน์หลักฐานไม่ได้มุ่งเน้นที่พยานบุคคล หากแต่มุ่งเน้นไปที่วัตถุอาถรรพ์ที่เป็นของกลาง คณะตุลาการแห่งหมอศาลาในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ได้เริ่มต้นกระบวนการชันสูตรทางไสยเวท ของกลางชิ้นแรกที่ถูกนำมาพิจารณา คือหุ่นขี้ผึ้ง ตามบันทึกมันคือหุ่นรูปชายหญิงที่ถูกปั้นขึ้นอย่างหยาบๆ ถูกพันธนาการไว้ด้วยเส้นผมและสายสิญจน์ หมอศาลาได้ให้การว่า นี่คือสัญลักษณ์ของการผูกดวงชะตา เป็นการบังคับให้จิตใจของชายตกอยู่ในอำนาจของหญิงอย่างมิอาจต้านทาน ของกลางชิ้นต่อมาคือขวดแก้วเล็กๆ ที่บรรจุของเหลวสีคล้ำ น้ำมันพราย ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบสีและกลิ่น ก่อนจะยืนยันว่ามันถูกสกัดออกมาจากร่างของผู้ตาย ตามตำรามนต์ดำเขมรจริง มีอานุภาพร้ายแรงในการทำให้ผู้ที่โดนเกิดความลุ่มหลงจนโงหัวไม่ขึ้น นอกจากนี้ยังมีเครื่องรางอาถรรพ์อื่นๆ อีกหลายชิ้นที่ถูกนำมาประกอบการพิจารณา เมื่อการชันสูตรหลักฐานสิ้นสุดลง เจ้ากรมพระยาก็ได้สรุปความเห็นต่อคณะไต่สวน ของกลางทั้งหมดนี้คือเครื่องมือในการประกอบคุณไสยประเภทเสน่ห์ยาแฝดอย่างมิต้องสงสัย คำให้การของผู้เชี่ยวชาญได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวเจ้าจอมมารดากลีบอย่างแน่นหนา ทุกสายตาในศาลบัดนี้ได้หันกลับมาจับจ้องที่ร่างของเจ้าจอมมารดากลีบอีกครั้ง ใบหน้าของท่านซีดเผือด แม้จะยังคงปฏิเสธ แต่รัศมีแห่งอำนาจที่เคยมี บัดนี้ได้เลือนหายไปแล้ว เมื่อหลักฐานทางไสยเวทชัดเจนถึงเพียงนี้ ชะตากรรมของท่านจะเป็นเช่นไรต่อไป เมื่อการชันสูตรหลักฐานสิ้นสุดลง และทุกสายตาก็จับจ้องมาที่พระนาง เจ้าจอมมารดากลีบก็ได้ลุกขึ้นให้การต่อหน้าคณะไต่สวน น้ำเสียงของท่านยังคงหนักแน่น แม้แววตาจะสั่นระริก ท่านได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ท่านยืนกรานว่าท่านถูกใส่ร้ายโดยกลุ่มนางในที่อิจฉาริษยาในยศศักดิ์และสถานะการเป็นพระมารดาของพระราชโอรสองค์โต แต่เมื่อถูกถามถึงของกลางที่พบในตำหนัก ท่านกลับมิอาจให้คำตอบที่กระจ่างได้ ไร้ซึ่งพยานบุคคลและมีวัตถุอาถรรพ์มัดตัว คำให้การของท่านจึงดูอ่อนน้ำหนัก คณะตุลาการแห่งกรมแพทยาเชื่อว่าการกระทำคุณไสยระดับนี้ย่อมมิอาจทำได้เพียงลำพัง การไต่สวนจึงขยายผลไปยังกลุ่มนางข้าหลวงคนสนิทของเจ้าจอมมารดากลีบ พวกนางถูกแยกกันสอบสวนอย่างหนักในห้องที่มืดทึบและกดดัน ช่วงแรกทุกคนต่างปากแข็ง ไม่มีผู้ใดยอมปริปาก แต่เมื่อถูกขู่ด้วยพระราชอาญาและความกลัวในโทษทัณฑ์ กำแพงแห่งความภักดีก็เริ่มพังทลายลง ในที่สุดนางข้าหลวงคนหนึ่งก็ได้ยอมเปิดปากสารภาพทั้งน้ำตา นางยอมรับว่าเจ้าจอมมารดากลีบได้กระทำคุณไสยจริง ด้วยความปรารถนาที่จะมัดพระทัยของพระปิ่นเกล้าไว้แต่เพียงผู้เดียว และที่สำคัญที่สุด นางได้ซัดทอดไปยังผู้สมรู้ร่วมคิดคนสำคัญ หมอหญิงผู้มีวิชาอาคมคนหนึ่งที่อาศัยอยู่นอกวัง ผู้ซึ่งเป็นคนจัดหาเครื่องรางและเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทั้งหมดให้ บัดนี้ผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้ถูกเปิดโปงแล้ว หลักฐานมัดแน่น คำสารภาพก็ครบถ้วน ชะตากรรมของเจ้าจอมมารดากลีบ สตรีผู้เคยอยู่ในจุดสูงสุดแห่งวังหน้า กำลังจะถูกตัดสินในอีกไม่ช้า เมื่อการไต่สวนสิ้นสุดลง และหลักฐานทั้งหมดก็ปราศจากข้อโต้แย้ง คณะตุลาการแห่งกรมแพทยาหน้าก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ เจ้าจอมมารดากลีบมีความผิดจริง ในข้อหากระทำล่อลวงให้หลงใหลด้วยคุณไสย อันเป็นภัยต่อความมั่นคงในราชสำนักฝ่ายใน คำตัดสินได้ถูกร่างขึ้น และนำความขึ้นกราบบังคมทูล เพื่อขอพระบรมราชวินิจฉัยชี้ขาดเป็นครั้งสุดท้าย ตามกฎมณเฑียรบาล การกระทำคุณไสยในเขตพระราชฐานมีโทษถึงประหารชีวิต แต่ในคดีนี้ ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และอาจจะด้วยสถานะการเป็นพระมารดาของพระราชโอรสองค์โต บทลงโทษจึงได้รับการลดหย่อน เหลือเพียงโทษที่อาจจะเจ็บปวดไม่น้อยกว่าความตายสำหรับสตรีสูงศักดิ์ พระราชโองการสุดท้ายได้ถูกประกาศออกมา สำหรับหมอหญิงผู้สมรู้ร่วมคิด ให้ลงโทษจำคุกชั่วคราว สำหรับเครื่องของไสยศาสตร์ทั้งหมด ให้นำไปเผาทำลาย เพื่อมิให้เป็นเสนียดจัญไรแก่พระราชวังอีกต่อไป และสำหรับเจ้าจอมมารดากลีบ 1. ให้ถอดจากตำแหน่งเจ้าจอมมารดาและยศศักดิ์ทั้งหมด และ 2. ให้นำตัวเนรเทศออกจากเขตพระราชวังบวรสถานมงคลไปตลอดชีวิต จากสตรีผู้เคยอยู่ในจุดสูงสุด เพียบพร้อมด้วยอำนาจและบารมี ผู้เป็นพระมารดาขององค์รัชทายาทแห่งวังหน้า บัดนี้เจ้าจอมมารดากลีบไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นอกจากความอัปยศและการถูกลบชื่อออกจากหน้าประวัติศาสตร์ของราชสำนักตลอดไป ตามธรรมเนียมปฏิบัติแห่งราชสำนักสยาม แม้ศาลกรมแพทยาได้ตัดสินโทษแล้ว แต่เนื่องจากคดีนี้มีความร้ายแรง และเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในพระบวรราชวังหรือวังหน้าโดยตรง สำนวนการไต่สวนและบทลงโทษทั้งหมด จึงต้องถูกนำขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อขอพระบรมราชวินิจฉัยชี้ขาดจากองค์พระประมุขสูงสุดแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ณ ท้องพระโรงแห่งพระบรมมหาราชวัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์นักปราชญ์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ ได้ทรงสดับรับฟังรายงานทั้งหมดด้วยความสนพระทัย สำหรับพระองค์ คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัวของพระอนุชา หรือเรื่องอิจฉาริษยาของเหล่าสตรีฝ่ายใน หากแต่มันคือการสั่นคลอนระเบียบและแบบแผนอันดีงามของราชสำนัก เป็นการนำเอาไสยศาสตร์อันเป็นเรื่องของคนชั้นต่ำเข้ามาแปดเปื้อนโซนพระราชฐานชั้นสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ พงศาวดารไม่ได้บันทึกพระราชดำรัสของพระองค์ไว้โดยละเอียด แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาก็ชัดเจน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นพ้องกับคำตัดสินของศาลกรมแพทยา และพระราชวินิจฉัยของพระอนุชาทุกประการ พระบรมราชโองการสุดท้ายได้ถูกประทับตราพระราชลัญจกร ยืนยันบทลงโทษและปิดฉากคดีอื้อฉาวนี้อย่างเป็นทางการ สำหรับกรมแพทยาหน้าและกรมแพทยาหลัง คดีของเจ้าจอมมารดากลีบได้ตอกย้ำถึงอำนาจและความน่าเกรงขามของพวกเขา ศาลไสยเวทแห่งสยามได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีผู้ใดไม่ว่าจะมียศศักดิ์สูงส่งเพียงใดที่จะอยู่เหนือกฎแห่งอาคมไปได้ ภายหลังการตัดสินคดีเจ้าจอมมารดากลีบอันอื้อฉาว บทบาทของกรมแพทยาหน้าและกรมแพทยาหลังในฐานะศาลไสยเวทก็ถึงจุดสูงสุดแห่งอำนาจ แต่ในขณะเดียวกัน สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้พัดเข้ามาในสยามประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดรับวิทยาการและอารยธรรมตะวันตก การแพทย์แผนใหม่ วิทยาศาสตร์ และแนวคิดแบบเหตุผลนิยม ค่อยๆ เข้ามาแทนที่ความเชื่อเรื่องโชคลางและไสยศาสตร์ ผู้คนเริ่มหันไปพึ่งพาหมอฝรั่ง และการรักษาที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น โดยเฉพาะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ทรงมุ่งมั่นปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยทัดเทียมอารยประเทศอย่างจริงจัง กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมสมัยใหม่ถูกนำมาใช้ ศาลยุติธรรมแบบตะวันตกเข้ามารับผิดชอบคดีความต่างๆ บทบาทของกรมแพทย์ โดยเฉพาะในฐานะศาลไสยเวทจึงค่อยๆ ลดความสำคัญลง ผู้คนในราชสำนักตลอดจนประชาชนทั่วไป เริ่มมองว่าการชำระคดีด้วยการชันสูตรผี หรือพิสูจน์อาคม เป็นเรื่องล้าสมัย ที่สุดแล้วศาลาหมออันน่าเกรงขามที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งการตัดสินคดีไสยเวทก็เหลือเพียงอาคารเก่าแก่ที่รอวันถูกรื้อถอนหรือปรับเปลี่ยนบทบาทไปในที่สุด